สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็เริ่มกลับมาพบกันใหม่นะครับกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ หลังจาก ผลรางวัลออกไปนะครับเมื่อวานนะครับ16 เมษายนนะครับก็ มาว่ากันใหม่นะครับไปกันต่อในงวดต่อไปนะครับ ก่อนอื่นก็มาตรวจการบ้านกันก่อนนะครับ กับชุดตัวเลขนะครับที่สรุปไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสรุปบนสรุปล่าง หรือว่าชุดตารางนะครับก็มาตรวจการบ้านกันก่อนนะครับว่าผลเป็นยังไงนะครับ กับงวดที่ผ่านมานะครับ ชุดตารางนะครับก็กลับมาเข้านะครับงวดนี้มาครบบนครบล่างนะครับรางวัลที่1ก็2 6 6 2 2 7นะครับ เลขบนก็เข้ามานะครับจะว่า3ตัวก็ว่าได้หรือจะว่า2ตัวก็แล้วแต่นะครับ227นะครับ ส่วนเลขล่างก็85นะครับ งวดนี้มาครบบนครบล่างนะครับครบล่างนะครับชุดตารางนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่นะครับชุดตารางนี้ก็จะลงให้ช่วงท้ายๆนะครับ ประมาณวันที่ 10 แล้วก็25นะครับของทุกงวดนะครับชุดตารางนะครับใครที่ตามชุดตารางก็รอในช่วงนั้นนะครับก็จะดูภาพรวมก่อนนะครับค่อยมา คัด เด่นเป็นชุดตารางให้นะครับ สำหรับ ชุดสรุปนะครับชุดสรุปบนนะครับเรามาตรวจการบ้านกันก่อนนะครับชุดสรุปบนนี้ก็หลุดนะครับ ที่สรุปไว้ให้หลักร้อยที่เลือกมา6กับ7นะครับหลุดนะครับหลัก10 0 1 3 4หลุดนะครับ หลักหน่วย0 2 4 8นี่ก็หลุดนะครับเรียกว่า สรุปบนนี้หลุดไปเลยนะครับหลุดนะครับ มันก็มาไม่ตรงตามที่เราคิดเราหวังนะครับ ส่วนสูตรที่เข้านะครับมีไหมเรามาดูสูตรที่เข้าเลขบนนะครับสูตรไหนเข้าเราก็เอามาเป็นแนวทางต่อนะครับ สูตรไหนผิดเราก็พักไป หลักร้อยนี้หลุดนะครับ2สูตรที่ลงไม่มีเลข2ส่วนหลัก10นะครับสูตรที่ได้เลข2ก็จะมีอยู่1สูตร2สูตร แล้วก็3สูตรนะครับ อันนี้ลงเทียบชนไว้3สูตรนะครับชนกัน1กับ4นะครับเลข2มีแค่2สูตร หลักหน่วยที่ได้เลข7นะครับก็จะมีอยู่1สูตร2สูตรนะครับ แล้วก็สูตรเลขเด่นนะครับเลขวิ่ง เลข7เข้ามานะครับ สูตรแต้มรวม2ตัวบนนี้เข้ามานะครับแต่แต้มรวม2ตัวล่างนี้หลุดนะครับ ชุดสรุปล่างนะครับชุดสรุปล่าง หลัก10ที่เลือกมานะครับ1579หลักหน่วย258นะครับ ตัวเด่นให้8กับ2นะครับ จับคู่ให้ก็ตามนี้นะครับ เน้นไปที่แถวเลข8กับแถวเลข2นะครับเข้ามาที่คู่58นะครับแต่ว่าเป็นตัวกลับนะครับ ถ้า ใคร ซื้อ58แล้วก็ซื้อ85ด้วยก็จะได้นะครับคู่นี้ จริงๆก็ในชุดสรุปที่ผมสรุปให้ผมก็ย้ำนะครับว่าถ้าเป็นเลขคู่มาหลัก10นะครับถ้าเป็นเลขคู่ในหลัก10ก็จะมีเลข0กับเลข8นะครับ เด่นในหลัก10นะครับเลข8นี่จะเด่นทั้งหลัก10หลักหน่วยแล้วก็เลข5นะครับเด่นในหลัก10หลักหน่วยนะครับ ก็ เข้ามาที่คู่58นะครับแต่ว่าที่สรุปให้นี้ ออกตัวกลับนะครับ85ตัวเด่นนะครับเข้ามา อันนี้เป็นชุดสรุปล่างนะครับ ส่วน สูตรนะครับเรามาดูสูตรที่ เข้านะครับ ในหลัก10นะครับ เลข8นะครับ ที่ได้เลข8 สองสูตรนี้ ของงวดที่แล้วเข้ามานะครับเข้ามาตัวชนเหมือนกันงวดนี้ก็เข้ามาที่ตัวชนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาตาม2สูตรนี้นะครับที่เข้าตัวชนมานะครับ แล้วก็สูตรที่ได้เลข8อีกนะครับ ถ้าในหลัก10ถ้าเป็นเลขคู่ ก็จะมีเลข0นะครับเลข8เด่นนะครับ แต่ผมไปให้น้ำหนักตามสูตรเลือกคู่คี่มากก็เลย เลือกมาเฉพาะ เลขคี่นะครับ1579นะครับ หลักหน่วยนะครับที่ได้เลข5นะครับเลข5ก็เด่นนะครับในหลักหน่วย ก็จะมี1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร แล้วก็5สูตรนะครับ แล้วก็สูตรเลขเด่นนะครับ เลข5เข้ามานะครับ เลข8นะครับออกตัวกลับนะครับจุดสรุปล่าง เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาตาม2สูตรนี้ก่อนนะครับ ที่เข้าตัวชนมานะครับ ก็คือ2สูตรนี้นะครับ ของงวดที่แล้วนะครับ ชนกัน3ตัว578นะครับ กับผลรางวัลที่ออก85หลัก10นะครับเลข8เข้ามา เดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับตามต่อว่า จะได้ตัวไหนนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ2สูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก 61 นะครับหลัก10ล่างนะครับเข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10งวดติดนะครับทั้ง2สูตรนะครับยังไม่ผิด เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับ สูตรนี้เป็นตัวเลข4ตัวนะครับเข้ามา งวดแรกที่ลง1มีนาคมนะครับเข้ามานะครับ16มีนาคมเข้ามา1เมษายนเข้ามาแล้วก็16เมษายนที่ผ่านมานะครับ กับรางวัลที่ออก85หลัก10ล่างนะครับเลข8ที่เห็นผลงานก็4งวดติดนะครับสูตรนี้ งวดนี้งวดที่5นะครับมาตามต่อว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับตัวแรก แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับ หลัก หมื่นก็คือเลข6นะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2นะครับเลข2หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับ เลข4 6บวก2เป็น8 8บวก4เป็น12 12บวก4เป็น16นะครับได้เลข6สูตรนี้เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับ4ตัวก็จะเป็น7 8 9 2 พค68นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับ6 7 8 9จะไปต่อหรือไม่นะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับ สูตรนี้สถิติย้อนกลับไปได้อีก2งวดนะครับ แต่ที่ทำเทียบชนก็จากสูตรแรกที่เข้ามาจากงวดที่ออก61นะครับ งวดแรกที่ลงสูตรนี้1เมษายนนะครับเข้ามาแล้วก็16เมษายนที่ผ่านมา แต่ก็เป็นตัวเลข6ตัวนะครับก็เยอะนะครับ แต่เราก็ไม่เอาทั้งหมดนะครับมาวัดดวงวัดใจไปกับตัวชนนะครับ กับผลรางวัลที่ออกของงวดที่ผ่านมานะครับ85เลข8นะครับเข้ามา ของงวดนี้ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักร้อยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่1แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2หลักร้อยหลักสิบนะครับหลักร้อยก็คือ เลข4หลักสิบนี่เลข7นะครับเลขท้ายครั้งที่1นะครับ แล้วก็เลข0หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2บวกกันแล้วได้11นะครับได้เลข1เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับสูตรนี้ก็จะเป็น4 7 0 3 6 2 พค68จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ ในตำแหน่งของ หลักสิบล่างนะครับ ถ้าเอา2สูตรมาเทียบชนกันนะครับวันนี้จะชนกันกี่ตัว ก็จะมีเลข6นะครับ มีเลข7เลข8เลข9ไม่มีนะครับ ชนกันอยู่2ตัวนะครับ ชนกันที่ เลข6แล้วก็เลข7นะครับ2พฤษภาคม68 รอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหน ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ